สวัสดีครับผม สวัสดีครับพี่น้อง พี่น้องชาวว่าวที่เคารพรักทุกท่านครับ ก็วันนี้นะครับ เช้าวัน วันจันทร์ที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าครับ วันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เมื่อคืนเราปล่อยว่าวตัวเก่งนะครับ ว่าวหำโต้นนะครับ ลาย ชมพูฟ้าขาวม่วงนะครับ ก็ผลปรากฏว่าซอดแจ้งครับ เมื่อคืนปล่อยประมาณเกือบเกือบสองทุ่มนะครับ ก็ ลมเบาครับที่สุรินทร์อำเภอชุมพลบุรีลมเบา ลมประมาณสักสิบ สอง สิบสาม ไม่เกินนั้นนะครับ แต่ก็ สามารถซอดแจ้งได้นะครับ นี่เชือกว่าวตรงนี้แหละนะครับ ว่าวก็อยู่บนฟ้านะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าวนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าวกันนะครับ ไฟก็ยังไม่ดับนะครับ ไฟก็ซอดแจ้งอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูมุมบนครับ นะ ไปดูมุมบนกันเลยครับทีนี้ นะครับ นู่น ไหนว่าว พูดครับ ไหนน้อยพูด นะครับ พูด ว่าวครับ นะครับ ไฟยังไม่ดับนะครับ ซูมเข้าไป ไฟเส้นนะครับ เห็นไหมครับนี่ ไฟเส้น เอ อาร์ จี บี นะครับ แล้วก็ไฟท้ายจักรยาน ขณะนี้เวลาประมาณหกโมงกว่าๆแล้วนะครับนี่ จะหกโมงครึ่งแล้วมั้งนี่ ผมต้องรีบเอาว่าวลงนะครับ ต้องรีบกู้ว่าวให้เสร็จนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับ เดี๋ยวจะกู้ว่าวโชว์ว่าเราจะจับว่าวได้ไหมนะครับ เนาะ โอเคครับ ซูมดูใกล้ๆอีกครั้งหนึ่งนู่น นะครับ นะครับ นู่นนะครับ ไฟยัง สว่างนะครับ แต่ว่าสนูไม่ค่อยดังครับ เพราะลมไม่แรงสนูไม่ขาดครับ กุกกูกุกกูอยู่นะครับ กุกกูกุกกูอยู่นะครับ อ่ะ เดี๋ยวไปดึงลงเลยนะครับ โอเค โอเคครับพี่น้อง ไปดึงลงกันเลยนะครับ ไป ว่าวก็ล่วงลงมาเรื่อยๆแล้วครับ เพราะว่า เอาว่าวลงทันที จับมาได้ครับ ลมเบาครับ จับไม่ได้ครับพี่น้องลมเบา เหนื่อยเลยครับ โอเคครับ สอดแจ้งนะครับ นี่ครับ ไฟท้ายดับ ทั้งบน และล่างนะครับดับ ไฟท้ายดับแต่ว่าไฟ เอ อาร์ จี บี ไม่ดับนะครับ แสดงว่าฐาน ใส่ฐานหาพันมิลลิแอม ประสบผลสำเร็จครับผม โอ้ยเมื่อย เมื่อย ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับเป็นกำลังใจให้ น้องข้าวหอมน้องผักกาดด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ลาพี่ลาน้องนะครับเมื่อยครับยามเช้า เช้าวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดนะครับ บ๊ายบายทกสครับ สวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายทกสครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ